สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นานๆจะมีโอกาสทองนะคะ ที่บ้านของคนที่แบบรวยๆมากๆ เขาจะเปิดสวนให้เราเข้ามาแบบ nosy ค่ะ คือ <laughs> โซโลสเลดูบ้านเขาอะนะคะเพื่อนๆ วันนี้โอกับฮิวไปอีเวนต์เปิดสวนที่
Halton Castle.
เป็นปราสาทของคนรวยที่มี title นำหน้าว่าเซอร์นะคะ เขารวยมาตั้งแต่ต้นตระกูลค่ะ คนนี้เขาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดค่ะเพื่อนๆ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า born with the silver spoon ค่ะเพื่อนๆ <laughs> คือเกิดมาก็คาบช้อนเงินมาเกิดเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศกันค่ะในงานอีเวนต์นี้นะคะ รายได้จากอีเวนต์นี้ไปสมทบทุนช่วยมูลนิธิ Red Cross นะคะ เหมือนสภากาชาดนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ
ลมแรงมาก impossible ในการพูด <laughs> ถ่ายให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ Cauliflower บรอกโคลีแล้วก็มีราสเบอร์รี่ ก็สตรอเบอรี่ ส่วนตรงนี้เป็นไม้ดอกดอกไม้ เงี้ยว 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 <laughs> อ๋อ ตอนนี้เวลานอนกลางวันของแมว ตัวหนึ่งนอนใต้โซฟา ส่วนอีกตัวหนึ่งนอนบนโต๊ะ ขอให้นอนใกล้ๆพ่อกับแม่ พ่อกับแม่กำลังกินกาแฟ กับช็อกโกแลต ดูดิตัวที่อยู่ใต้โต๊ะ นี่ ตัวนี้อยู่ใต้โต๊ะยังไม่นอนเนี่ย ยังไม่นอนเนี่ยตัวเนี้ย
คือในอดีตไม่ใช้เลย เพราะเรายังไม่เข้าใจ
โอชอบฟัง คุณสุภวรรณกรีนอันนี้นะคะ เป็น background เวลาโอทำงานบ้าน เขาไม่มีโฆษณาดีค่ะเพื่อนๆเราก็ทำงานบ้านเนาะ วันนี้มีพัสดุมา เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนป่าละอูกับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็มีเงาะด้วยหนึ่งกิโลในนี้ โอพยายามหา ทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ โอได้ ทุเรียนป่าละอูสองกล่องหมอนทองเนาะ แล้วก็เงาะ แต่ว่า โอว่าโอสั่งทุเรียน ภูเขาไฟไปด้วยนะ ภูเขาไฟศรีสะเกษอ่ะ ไม่มีอ่ะ โอ้ หาปิ้นหาแล้วก็ไม่มี ขาดทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษไปหนึ่งกล่อง ทุเรียนภูสวยมากเลยอ่ะ ว้าว เดี๋ยวจะลองแกล้งมาริโอก่อน มาริโอมันเป็นแมวกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ดูสิว่ามันจะอ้วกไหมนะ มาเริ่มที่เอ็ดดี้ก่อน เอ็ดดี้ กินทุเรียนไหมเอ็ดดี้ ฮะ กินไหม เลียปากแวบๆ กินไหมเอ็ดดี้ No <laughs> เอ็ดดี้อะ no แต่ไอเนี้ย กินทุกอย่างที่ขวางหน้าดู มาริโอ สนใจไหม กินไหมลูก ไม่กิน <laughs> เอ๊ะ อ่ะมามีกัดนำร่องให้ก่อน อืม หอม สนใจไหม ตั้งแต่อยู่อังกฤษมาเด้อ เพิ่งได้กินทุเรียนอร่อยครั้งนี้แหละ ทุเรียนหมอนทองป่าละอู ดู อืม เม็ดข้างใน สุก ทุเรียนสุกจริงๆ ไม่อ่อน กรอบนอกนุ่มใน หมู เจอเจ้าที่ทำทุเรียนแบบ เชื่อถือได้แล้วถึงความ สุกแน่นอน ไม่ใช่ทุเรียนอ่อน อร่อย อืม อืม ดูเม็ดดิ ดูสีเม็ดก็รู้ว่าไม่ใช่ทุเรียนอ่อน มันสุกจริงๆ อืม อร่อยมาก ไม่มีบางบางเจ้าส่งมาเนาะ ตรงขั้วแถวเนี้ยมันจะเละๆเละๆแล้วมันก็จะแบบเหมือนมันใกล้จะเสียน่ะ ก็ต้องยอมทนกินไปเพราะมันแพงแล้วก็ไม่อยากเค็มไม่อยากอะไรอย่างนี้เนาะ ขี้เกียจเรื่องมากก็เลย ไม่สั่งเจ้านั้นอีกเลยอะไรเงี้ย แต่เพิ่งมาเจอเจ้านี้เจ้าใหม่ อร่อยมาก ต้องขอบคุณรีวิวของคุณลาตีกริลมอเนาะ เขารีวิวไว้ว่าอร่อย แต่ว่าแพง แพงนิดนึง แพงกว่าเจ้าอื่นๆ แต่อร่อย คุ้ม คุ้ม แล้วก็ขอบคุณงานทำความสะอาดของโอด้วย ทำให้โอแบบสามารถซื้อทุเรียนกินเอง โดยไม่ต้องรบกวนสามี อยากกินอะไรอาหารไทยก็สั่งซื้อได้เลย แต่แต่ต่อไป จะไม่ได้อย่างนี้แล้ว เพราะว่า เงินเก็บในธนาคารโอที่เอาเก็บไว้ให้แม่เนาะ เป็นเวลาสองปีตอนนี้มันหมดแล้ว ก็ต้องทำงานหาเงินแล้วก็ส่งให้แม่ โออาจจะได้กินอะไรอย่างนี้น้อยลงกับเพื่อนๆ กินส่งท้ายฉลองส่งท้าย อืม อร่อย ชื่นใจดีใจมากเลย เจอทุเรียนอร่อยแล้ว โอ้ อร่อย กินต่อก่อนนะ
รับเนี่ยนะคะ
เฮ้ยดิ
แล้วก็ฐานะเนี่ยของตัวเอง เขาบอกว่าสามารถที่จะล้างบ่วงกรรมเนี่ยนะคะได้ได้แบบมากมายมหาศาล มันก็คือคือมันเป็น shortcut เนี่ยที่มันเร็วขึ้น ที่มันเร็วขึ้น นะคะอะไรแบบ
มาริโอ
เนี่ยคุณสามารถที่จะเนี่ย
กินไหมลูก
หรือตำหนิคนที่เขาโกรธต่อ
เอ๊ะ กินไหม มาริโอ
เขา
เช้านี้ตื่นมาพร้อมกับช่อดอกไม้ ฮิว ฮิวเอาไปแอบไว้หลังบ้าน วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานโอกับฮิวครบสิบแปดปี นางไม่เคยซื้อดอกไม้ให้โอเลยเพื่อนๆ ครั้งแรก ที่โอได้ดอกไม้จากสามี เปิดกล่องสุ่มนะ Mystery Box <laughs> กล่องปริศนา โอซื้อจากเฟซ เฟซบุ๊กของเพื่อนเนาะ มีอันนี้บ้าจ่างสามอัน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเงี้ยว แล้วก็นี้ข้าวมันไก่ ก็นี้เค้ก butter cake แล้วก็ขนมพับพาย ทั้งหมดนี้กล่องสุ่มราคา สามสิบแปด ปอนด์รวมส่งแล้วนะ เป็น next day delivery นี่ ได้กินบ้าจ่างอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบสองแล้วค่ะ กำลังนั่งดูข่าวใส่ไข่แล้วก็กินอาหารจากกล่องสุ่มของโอ ข้าวมันไก่เมนูแรก นั่งฟังข่าวอาหารในเมืองไทยมันเริ่มแพงเนาะ ทุกอย่างปรับราคาปรับขึ้น ทำให้แบบว่าการกินอาหารนอกบ้านมันจะแพงแล้วค่ะ มันจะเริ่มเหมือนเมืองนอกขึ้นไปทุกทีแล้วก็คือทำกินเองจะประหยัดที่สุด ประเทศไทยจากสมัยก่อนเนาะสวรรค์หิวดึกๆ อยากกินอะไรก็ขับรถออกไปซื้อแป๊บเดียวได้กิน ซื้อกินเอาคุ้มถูกกว่าทำกินเอง โอว่าตอนนี้ยุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปละ มันต้องทำกินเอง เหมือนที่อยู่เมืองนอกเลย ทำกินเองจะถูกกว่าซื้อกิน แต่อันนี้ด้วยความที่ <laughs> โอไม่มีเวลาทำกินเองเนาะ โอก็เลยถามว่ามีไหมก็มีแหละ แต่โอขี้เกียจ เออ อะ ว่าง่ายๆ โอขี้เกียจ <laughs> ก็เลยซื้อกิน แต่เดี๋ยวต่อไปก็คงไม่ค่อยซื้อกินแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องรัดเข็มขัด อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู ได้ไก่น้อยไปนิดนึงนะ อร่อยอยู่นะคะเพื่อนๆ รสชาติเหมือนกินอยู่เมืองไทยเลยอ่ะ เขาเป็นคนทำอาหารมีฝีมือจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ อืม อร่อย อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาทำเองแน่นอน คิดว่านะ อร่อยอ่ะ เก่งอ่ะ วันนี้วันศุกร์ทำงานวันสุดท้ายแล้ว เพื่อนร่วมงานโอติดโควิด โอก็เลยต้องทำ ทำช่วยก็คือทำของตัวเองให้เสร็จ แล้วก็พยายามเจียดเวลาที่เหลือไปทำส่วนของเพื่อนค่ะเพื่อนๆ ไปทำส่วนของของห้องเรียนที่เพื่อนโอรับผิดชอบเนาะ นี่แหละ ตอนโอไม่สบายเขาก็ทำ ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโออาหารเป็นพิษ โอกิน โอกินปลาร้าหมดอายุ <laughs> ก็คือปกติจะกินปลาร้าไหมเนาะ กินไปกินมาแล้วมันลิ้นมันดื้อความนัวไหมเพื่อนๆ <laughs> โอก็เลยลองเอาปลาร้าไหมผสมกับ ปลาร้าพิมรี่พายเนาะอร่อยอร่อยหนูก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วมีช่วงหนึ่งโอเคลียร์ เคลียร์ของของพวกเครื่องปรุงในบ้านเนาะปลาร้าไหมขวดเต็มๆเลยอ่ะมันหมดอายุก็ทิ้งไปเนาะ เราก็ลืมไปว่าเคยผสมปลาร้าไหมกับปลาร้าพิมรี่พายเนาะ วันก่อนหนูทำตำถั่วแล้วก็กิน กินตอนอาหารมื้อเย็นเนาะเท่านั้นแหละ เวลาประมาณสี่ทุ่ม มาเลยเปิดก๊อกเลย พรั่งพรู และที่บ้านดันไม่มียาสามัญประจำบ้านอะไรที่แบบแก้อาหารเป็นพิษหรือว่าแต่ดีที่มียาแก้ท้องเสีย ชื่ออะไรนะอีโมเดียมอะไรนี่แหละค่ะ ก็เลยโอ้บทเรียน บทเรียนในการแบบซนไงเอาปลาร้าไปผสมกับปลาร้า นั่นแหละ หลังจากนั้นพอได้กลิ่นปลาร้าปุ๊บโอ้อิดสะอิดสะเอียนเลยโอ้แบบเข็ด อืม อร่อย อันนี้เมนูตอนเย็นนะคะ จากในกล่องสุ่มเป็นข้าวซอยไก่ ได้ขาไก่สามขาอู้จุกๆเลยค่ะ ช่วงนี้กินดีอยู่ดี spend money ของตัวเองมากเลย ขอบคุณงานที่ตัวเองได้ทำ แล้วก็ขอบคุณอิสระในการใช้เงินที่สามีให้ <laughs> สามีไม่ว่าอะไร เพราะโอเป็นเงินโอเนาะโอหาได้ มา มาลองชิมว่าจะอร่อยเหมือน เมื่อเช้าไหมนะ เมื่อเช้านี้ข้าวมันไก่เนาะ อร่อยอร่อยนี้ข้าวซอยไก่ อืม อร่อย อร่อยกว่าทำเองอะ ทำเองไม่เป็น <laughs> อร่อย
You've just been nice, haven't you, Mario?
มันนอนได้ทุกที่ ที่มีพ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆ
All right.
They sleep everywhere. Just have mommy and daddy close by, they sleep. <laughs> So cute.
I am. Thank you, darling.
ค่ะ
About a girl. I don't really. It's worse than durian, to be honest. Do I want to smell your bum or smell durian? It's a difficult choice.
Bum scratching, please, daddy. <laughs> มาริโอ อะไรอะลูก
Very happy.
ตูดโด่ง
Did you ever stick your head down inside your arm, like trying to hide his head? Like this, look.
No. No. It's a new thing.
What's all that all about? Hmm?
ไป เข้าไปดูดิ เข้าไปดูเงาะอยู่ในนั้นปะ Go get go get rambutan. Go go in.
No, not that way. The funny way, like you were doing before.
สวัสดีวันเสาร์ค่ะ มาอีเกียไม่พลาดต้องกิน meatball ถ้ามาอีเกียแล้วไม่กิน meatball มาไม่ถึง Enjoy your meatball and your extra meatball.
Thank you, darling.
ชอบแบบนี้เป็นแบบที่อีเกียเขา discontinue แล้วก็คือไม่ทำต่อแล้วกำลังเช็คว่าเราจะสามารถซื้อได้ไหมโอชอบแบบนี้เพราะว่าโอได้เปลี่ยน cover ได้ มันมี cover ขายใน Etsy ถึงบ้านแล้ว สองตัวนอน นอนตลอดเลยละสิฮะ
Can do to engage in the fight
Don't play with my food.
to uh, stamp out discrimination,
I
อ่ะ
no matter what
Have a taste.
What can we continue to do?
don't want to. Thank you.
Have one bite.
We have
No, I don't want to. It'll be in my mouth for weeks.
Started because Louis obviously
Go and wash my hands now.
has been so close to us for trailblazing in this
หลังจากไป ช้อปปิ้งได้โซฟากลับมา
Can, can you expand just a little more on this Ignite uh, mission you're on?
บ้านกินทุเรียน ภู สวยมาก
It sounds very exciting. When uh, Lewis and I negotiated the contract last time around, we decided that uh,
อื ม
we want to put um, some funding into a joint initiative, which we called Ignite.
อร่อย
The purpose of this initiative was to um, support and give scholarship to
แบบ กำลังอร่อย เลยอ่ะมันเป็นแบบ
uh, children and students from underrepresented
ไม่ห่าม
um, communities in the sport,
ไม่ห่ามแล้วก็ไม่อ่อนสุก
underprivileged uh, or from a diverse ethnic um, uh, minority group, um, gender,
เป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน เราไปช้อปปิ้งซื้อโซฟาเนาะ
and
ไปเห็นชั้นวางโทรทัศน์สวยก็เลยซื้อมา มาเปลี่ยนอัปเกรดอันนี้เพราะว่ามันรกนะคะมันมีตะกร้า มันรก แล้วก็จะได้แบบเก็บซ่อนสายไฟ เก็บซ่อนกล่องอะไรเงี้ยด้วยเนาะ มาดูกันว่ามันจะ
Complicated.
สภาพเรียบร้อยกว่าเดิมไหมนะ
These conditions. Third place, the driver who was in the hunt for pole position at Spa last year, but found the wall and then did take pole in mixed conditions in Russia last year.
Really helps building a IKEA sofa with the cats and
Ocon is up on the benchmark time of Mick Schumacher, half a second.
oh God!
The Alpine choosing to run slightly later.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะ อ้าววันนี้วันเกิดเพื่อนโอนี่ว่า ลืมต้องไป Happy Birthday นี้เป็นอาหารจากกล่องสุ่มเนาะ เป็นบ๊ะจ่างค่ะ อร่อยค่ะ กินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะ่ะ แล้วก็นั่งดูรายการอันนี้ค่ะ สัมภาษณ์ คนนี้ที่เขาจำชีวิตก่อนที่มาเกิดบนโลกนี้ได้อะไรเงี้ย <laughs> เป็นอะไรที่แบบไปเหนือ มันมันเป็นอะไรที่แปลกๆค่ะเพื่อนๆผมก็ฟังเปิดใจฟังอะค่ะ ถามว่าเชื่อไหมก็ก็ฟังไปค่ะ เพลินดี เพลินดีตรงที่มันไม่มีโฆษณาค่ะ ก็ฟังไปเรื่อยๆ เขาให้เครื่องแบบแน่นจุกๆ แบบบ๊ะจ่างเมืองไทยเลย ที่ก้นนี้ก็เป็นเผือก คือ คือมันไม่ได้ทำง่ายๆนะเนี่ยเพื่อนๆ แต่ละส่วนผสมเนี่ยอันนี้ไข่เค็มอีก โอ้โห กุนเชียงอีก คือแบบกว่าจะได้กินอันเนี้ยสำหรับคนอยู่เมืองนอกอ่ะ มันไม่ได้ใช้เวลาน้อยนะ มันใช้เวลาเยอะมาก มีพุทราจีนด้วยอ่ะเพื่อนๆ อร่อยเหมือนกินอยู่ไทยเลย อันนี้แพ็คที่สอง <laughs> อิ่มแบบจุกๆไปเลย นี่ห่อที่สอง ระหว่างที่กินเนาะฮิวก็มา มาคุย เรื่องเพื่อนฮิว
This is my breakfast.
No, let you breakfast come later.
Cup of Yorkshire.
อืมคุยเรื่องเพื่อนฮิวฮิวว่าตอนนี้ของของเพื่อนอยู่บนเรือแล้วนะ เตรียมตัวย้ายกลับมาอยู่เมืองไทย เหตุผลที่ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันกับฮิวมี medical emergency เหมือนกัน มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มาหาหมอที่อังกฤษมันฟรีไง แต่ถ้าเมืองไทยมันต้องเสียตังค์เยอะ คือเขามีปัญหาหูเริ่มไม่ได้ยิน อายุเยอะแล้วเนาะแก่ ส่วนโอกับฮิวมาอยู่ที่นี่ก็เสียภาษีปีหนึ่งเยอะมาก เงินที่เสียภาษีสามารถเป็นเงินดูแลโอกับแพรได้สบายเลย
Are you pointing this camera at me? Why?
Why?
Yes.
I about to ask you
Oh, go on then.
if I got U K British passport,
Yes.
shall we move back to Thailand?
I'd rather French kiss a skunk. No.
โอถามฮิวว่าถ้าโอได้พาสปอร์ตอังกฤษแล้วเราย้ายกลับไปอยู่ประเทศไทยไหมฮิวบอกว่าไม่
Can't afford it.
ไม่มีตังค์
I can't afford the medical expenses.
อ๋อ ไม่มีตังค์จ่ายค่าบินโรงพยาบาล You can go to the Thai government hospital.
Maybe every week I go cycling up in the countryside around here and think, thank God I live here.
อืม
So, no, thank you. You can go if you want to.
เออ นอนด้วยกันน่ารัก
Retakes the lead of The race that he lost when he was wide at Beckett's corner before.
What?
Up to third goes Perez, and Leclerc just like
วันนี้ช่างมาซ่อมแซมบ้าน เขาเรียกว่าทำ pointing เนาะ มันก็คืออาการแบบว่าอิฐกับหินนะมันมันจะมีรอยซีเมนต์ที่ต่อเชื่อมอะเนาะ มันหลุดล่อนออกอย่างเงี้ย เราก็ต้องเติมซีเมนต์เติมอะไรเข้าไปให้มันปิดรอยเอาไว้ พอเวลาหน้าหนาวมาปุ๊บ ถ้าหิมะเข้าไปปุ๊บหิมะละลาย มันก็จะทำให้น้ำเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะช่างเขาก็กำลังซ่อม มันเป็นการบำรุงรักษาประจำปีที่บ้านอังกฤษจะต้องมี โอ้พูดผิดไม่ใช่ประจำปีคือเห็นมันเห็นมันร่วงลงมาก็ต้องแก้ค่ะ ซ่อมแซม พอดีเพื่อนบ้านโอเห็นมันร่วงลงมา เขาบอกว่ามันร่วงลงมานะ เราก็เลยเรียกช่างมาซ่อม เขาก็น่ารักมากเลยมาบอก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เห็นเราไม่รู้อย่างเงี้ย พอหน้าหนาวมาปุ๊บงานเข้าเลยเพื่อนๆ น้ำมันจะเข้ามาในบ้าน แล้วก็จะหาช่างมาแก้มาซ่อมยาก ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเลยเป็นช่วงที่ควรจะซ่อมแซมค่ะเพื่อนๆ
วันนี้โซฟาของอีเกียมาส่งค่ะ แมวก็สำรวจกล่องใหญ่เลย เฮ้ย เข้าไปเล่นเลยมาริโอ ลุยเลยลูก เอ็ดดี้ ลุยเลยลูก สวรรค์ของแมวกล่องใหญ่เบ้อเริ่ม
มาอีกแล้วค่ะทุเรียน กินแล้วติดใจ อันนี้เลยสั่งเพิ่มเป็นหมอนทองแล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่เขาลืมส่งให้ ก็อยู่ในนี้ กล่องใหญ่มากเลย แพ็คแบบแพ็คดีขนาดนี้ยังมีกลิ่นนิดๆนะ เย้ ได้ครบแล้วก็มีของฝากเป็นเงาะให้นิดนึงด้วยขอบคุณมากนะคะ คุณเจี๊ยบ เจ้าของร้านชื่อคุณเจี๊ยบค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองระยองเนาะ ตั้งแต่โอมาอยู่อังกฤษนี่คือแบบซื้อทุเรียนเหมือนแบบลุ้นลุ้นหวยอ่ะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเจ้านี้อร่อยจริง ไม่เน่าด้วย แล้วก็สุกเท่ากันทั้งพลู ส่วนอันนี้ภูเขาไฟรอบที่แล้วที่ขาดส่งไป ว้าว ได้ครบ Enjoy เดี๋ยวจะลองชิมทุเรียนหมอนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษกับหมอนทองระยอง เทียบกันเลยว่ามันต่างกันยังไง โอว่าไม่น่าจะต่างเยอะ อันนี้เดานะ เดี๋ยวลองชิมดู หิวเหม็นจนหิวต้องเปิดหน้าต่าง
And knock.
<laughs> อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษอืม
เนื้อ texture ของมันเหมือนทุเรียนหมอนทอง แต่มันมีความหอมเหมือนป่าหิมพานต์อะ ไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์นะ คือมันมีความหอมของป่า แล้วกลิ่นพันช์มันจะแรงกว่า กลิ่นมันจะคล้ายๆ เกือบจะมีแววแววของชะนีอยู่ในนั้นอะดูเม็ดสุกอืมอร่อย เนื้อข้างในมันจะเป็นแบบครีมมี่เลยอะทุเรียนภูเขาไฟโอเคยสั่งของยูทูบเบอร์ชื่อป้าแป๋วเนาะที่เป็นช่องอยู่ญี่ปุ่นอะโลนึงก็แพงอะเพื่อนๆโอสั่งมา fail มากเลยมันไม่ปอกต้องซื้อมาปอกเองแล้วก็มันมันโอจำไม่ได้รู้แต่ว่าโอ fail มากมันไม่สุกหรือมันยังไงนี่แหละโอจำไม่ได้สุกก็คือโอก็เลยไม่ได้ลิ้มรสของทุเรียนภูเขาไฟอันนี้อืมอร่อยอ่ะน้องหูลู่เลยอืมเหม็นนะลูกอืมหมอนทองระยองกรอบนอกนุ่มในอืมรสชาติที่คุ้นเคยกรอบนอกนุ่มในดูสีเม็ดดูสีเม็ดก็รู้ว่าทุเรียนสุกไม่ใช่ทุเรียนอ่อนโอ้ยอร่อยดีต่อใจอร่อยกินก่อนนะกินก่อนนะ <laughs> เอ็ดดี้ไปเลยอ่ะ
I can help them.
He's help helping or he being
No.
useless to you?
It's what we call a hindrance, the opposite of being a helper.
ดินเนอร์คืนนี้ครบรอบแต่งงาน Cheers.
Cheers.
Happy anniversary.
Has been so far, darling. Mm-hmm.
Thank you for cooking yesterday and today.
Really well.
Sounds promising so far.
Just watching T V, Mum.
First up in the spotlight is the main gourmet ox cheek burger with homemade chips and coleslaw.
Chilling out.
Burger, you know, I don't mind if
มาริโอ
it's well made uh, and well cooked. Then uh, why not?
สองหนุ่มประจำบ้าน
I'd hope they're making their own burgers, but I don't think they will be.
They are Reese with chuck steak, brisket, ox cheek, onions, thyme and mixed herbs.